เกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วย brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่เก้าครับตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเธอมีความภาคภูมิใจว่าเธอนั้นปลูกทุเรียนหมอนทองอายุสี่ปีกว่าๆจำนวนพันกว่าต้นที่สำคัญครับเธอมีชะนีนะครับสองร้อยห้าสิบต้นอายุสี่ปีกว่าๆเช่นกันเพราะปลูกพร้อมกันและที่สำคัญครับเธอมีพันธุ์โอฉีหรือรู้จักกันในนามหนามดำอีกสามร้อยต้นที่สำคัญที่สุดเธอบอกว่าเธอใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมาตั้งแต่ปีหกหกแล้วก็ให้ความสุขกับเธอมาในเรื่องของดอกผลการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ของเธอที่สำคัญเธอมาใช้สูตรใหม่ครับนวัตกรรมใหม่กับผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าเป็นสูตรปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาอย่างที่เรียกกันว่าสูงค่านะครับใช้ไรกว่าเดิมเธอบอกว่าใช้ไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาหกเจ็ดโอ้โหผลผลิตของเธอนั้นครับลงเข้ามาดูบอกว่าเฮ้ยเห็นเป็นผลแล้วสวยงามนะครับหนามสะอาดสีสวยเหมาะจริงๆโบ้เข้ไม่มีกับทุเรียนที่เรียกกันว่านะครับเพิ่งให้ลูกครั้งแรกหรือทุเรียนสาวนั่นเองวันนี้มาเจอกับเธอจริงๆครับว่าเธอนั้นสวยเหมือนกับทุเรียนที่เธอปลูกจริงๆวันนี้ทั้งพร้อมทั้งเจ้าของสวนและ brand ambassador ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวเองด้วยครับ
ค่ะ ชื่อพรทิพย์รมยานนท์เป็นคนจังหวัดตราดเนี่ยค่ะ
โอ้ครับผมสวนแห่งนี้นะครับของเราก็อยู่ที่นี่เลยนะครับ
จ้ะ
นี่และ brand ambassador ครับช่วยแนะนำแล้วก็บอกอะไรกับพี่น้องที่กำลังติดตาม
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หญิงทิติการค่ะ ในนามของ brand ambassador นะคะ จากบริษัท World Class Innovation ค่ะ ได้ยินเสียงลือมานานแล้วเกี่ยวกับสวนแห่งนี้ ว่าเป็นสวนที่สะอาดสวยงาม และมีทุเรียนหลากหลายพันธุ์ รวมถึงทุเรียนนะคะ ที่เป็นทุเรียนสาวเนี่ยนะคะ มีผลที่สวย แล้วก็ให้คุณภาพดีด้วย วันนี้ค่ะหญิงก็เลยอยากอยากที่จะมาเห็นกับตาของตัวเองค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ
โอ้โห
ว่าสวนแห่งนี้เนี่ยนะคะ จะจริงอย่างที่เขาเล่าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาฟัง
ครับ
ท่านเจ้าของสวนค่ะ
พี่พรครับจริงไหมครับที่ว่าสวนแห่งนี้เป็นสวนที่เริ่มมาปลูกทุเรียนเมื่อสักกี่ปีที่แล้วครับ
ปลูกมาได้สี่ปีกว่าแล้วค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนยาง แต่เราอะเคยมีสวนทุเรียนอายุสิบกว่าปีมาก่อนแล้ว แล้วมาเนี้ยมาทำแปลงใหม่เนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเราได้มาใหม่เลย
อืม
มาใหม่เลยค่ะ
แล้วก็พบกับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ติดใจมานานแล้วด้วย
คือเราได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่เราอะยังไม่ได้ใช้
อ๋อ
เราเริ่มมาใช้อะปีหกหก แต่ปีหกหกอะเราไม่ได้ใช้เต็มรูปแบบ แต่ปีหกเจ็ดเนี่ยเราใช้เต็มรูปแบบ ใช้ตั้งแต่เตรียมต้น ใช้มาเรื่อยเลยอะค่ะ จนกระทั่งเนี่ยมีมีผลผลิตเนี่ยค่ะ
ผมเห็นความแปลกที่นี่ทำไมสวนทุเรียนแห่งนี้บางทีมีสามต้นมีสองต้นอะไรยังไงครับ
คือไอ้ที่มีสามต้นเนี่ยคือตอนที่เราเตรียมดินเตรียมอะไรใหม่ๆมันเป็นช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา ลมมันแรงมาก แล้วเราก็มีความคิดว่าเราจะทำยังไงดี ให้เราต้านลมได้ ไม่งั้นเดี๋ยวทุเรียนเราล้ม ก็เลยมีความคิดปลูกสามต้นเลย ก็เอาแบบไม้สองเมตรอะค่ะ ตีเป็นสามเหลี่ยมเลยอะ
อ๋อ
แล้วก็ปลูกแบบนั้นนะแต่ที่มันเหลือสองต้นอะมันมีตายบ้างค่ะ มันโดนลมบ้างอะไร แล้วเราไม่ได้ซ่อมแซมมัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดของเราเอง
ใช่
ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครมา
ไม่ได้ลอกค่ะ
เพราะเหตุผลว่าตรงนี้ลมจะแรงกว่าเขาเพื่อน
ลมแรงมากเลยอะ
อ๋อครับด้วยการที่ว่าเคยมีทุเรียนเมื่ออายุสิบเอ็ดปีมาก่อน
ใช่
ก็เลยเอาวิธีวิชาตรงนั้นมาใช้กับตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ใช
เอาละครับตอนนี้มาถามถึงว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแล
่
ตอนที่เขาอายุแรกๆนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้เจอกับคู่หูถูกไหมครับ
ใช่ใช่
มาเจอเอาหลังจากนั้นมากี่ปีครับ
ปีปีหกหกอะค่ะปีปีหกหกแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ว่าใช้เต็มรูปแบบนะคะ
อ๋อหก ครับ
แต่ปีหกเจ็ดเนี่ยเราใช้ทุกครั้งที่เราฉีดฉีดฉีดยาเข้าไปอะค่ะ
อ๋อครับก็ผสมเข้าไปด้วย
อ่า ใช่ผสมยาฆ่าแมลงผสมอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยทุกครั้งค่ะ
เป็นหลักนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ใช้ถึงหญิงเกษตรด้วยไหมครับ
หญิง
ที่ทางทางดิน
หญิงเกษตรก็ใช้ค่ะ
ใช้ด้วยนะเอาละครับผมจะมาถามกันที่ว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดตอนนั้นนะครับเมื่อปีหกเจ็ดที่มาใช้อย่างจริงจังถูกไหมครับหกเจ็ดนั่นนะเราใช้แล้วเนี่ยอะไรที่เห็นการเปลี่ยนแปลงความแตกต่างบ้างครับตอนนั้น
ค่ะ คือการแตกต่างเนี่ยจากการที่ว่าเมื่อก่อนของเราเนี่ยใบการแตกใบอ่อนความมีออร่าความอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีออร่าชัดและการแตกใบเนี่ยมันจะมันไม่เหมือนไม่ไม่พึบทีเดียวที่มันจะออกมาเยอะแบบเหมือนทุกใบอะไรแบบเนี้ยทุกกิ่งทุกก้านแล้วออกมาเนี่ยมันจะสวยมันจะดูยาวดูแข็งแรงอะค่ะ
ครับ อ๋อใบยาวๆขึ้นตามกิ่งถูกไหมครับหรือว่ากิ่งมันก็ยาวขึ้นด้วยขยายด้วย
ใช่ใช่ คือคือคือตามยอดของมันบางทีมันจะออกไม่ทุกยอดแต่เราใช้แล้วเนี่ยเรามีความสังเกตว่ามันเหมือนมันออกเกือบทุกยอดอะแล้วมันมันจะแข็งแรงมันดูแบบมันแตกพึบออกมาแบบเมื่อก่อนบางทีมันจะออกมาจะสั้นๆนิดนึงมันดูว่ามันไม่สมบูรณ์ไงแต่พอเราใช้เนี่ยมันดูจะเขียวแล้วมันสมบูรณ์ขึ้น
ครับ แตกต่างกันไหมครับว่าแต่ละสายพันธุ์น้ำดำหรือว่าชะนีหรือว่าหมอนทองเนี่ยมันแตกต่างของการแตกยอดอะไรไหมครับ
การแตกต่างถ้าเราใส่ไปเราฉีดไปอะไรไม่แตกต่าง
ก็ถือว่าทุกสายพันธุ์ก็สามารถที่เจริญเติบโตคล้ายคลึงกันเลย
ใช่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 ค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับ เอาละครับพาดผ่านมาตอนนี้เริ่มเป็นสาวแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ขนาดนี้ทุเรียนสาวอายุสี่ปีกี่เดือนครับบอกผมมาชัดๆสิครับ
เดือนมิถุนาเนี่ยค่ะเดือนมิถุนาเนี่ยครบห้าปีเต็ม
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
นี่ก็เดือนเรามาถ่ายทำกันนี้นะฮะก็ประมาณเดือน
เมษาพฤษภามิถุนาเลยสองเดือน
เมษา พฤษภาคมนะ ก็อีกสองเดือน
ค่ะ
ก็จะครบห้าปีเต็มนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่สาวเต็มที่เราได้ปรับปรุงสูตรขึ้นมาใหม่เนี่ยได้นำมาใช้ตอนไหนครับ
อ่า สูตรเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาประมาณ เดือนธันวาใช่ไหมคะเราก็เริ่มมาเข้ามาใช้เลย
ครับ ธันวาหกเจ็ด
ใช่
ตอนนั้นเราทำทุเรียนของเราเนี่ยในรูปแบบอะไรครับหมายความว่ามีการทำสารไหมหรืออะไรบ้าง
เราทำสารไปแล้วแต่ว่าช่วงที่ว่าถามว่าผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเราจะรู้ว่าการเห็นผลหรืออะไรไม่เห็นผลช่วงนั้นนะเราจะไม่รู้เพราะว่าเราใช้ของเรามาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมช่วงที่ว่าเราทำสารเนี่ยเราจะแทบไม่ใช้อะไรเลยเพราะว่าเราจะ ค่อยให้ใบทุเรียนเนี่ยมันแก่เต็มที่แบบเราสะสมสะสมช่วงที่เราสะสมเราก็ใส่นะคะเออช่วงเราสะสมเราใส่ตลอดมันก็สะสมสะสมสะสมมาเรื่อยๆเพื่อให้ใบมันแก่ให้มันเข้มเต็มที่เพื่อพร้อมที่จะออกดอก
อ๋อ โอ้นี่ก็ใช้มาตั้งแต่ธันวาหกเจ็ด
อืม ใช่
นี่จนเมษาหกแปดก็เรียกว่าเกือบห้าเดือนพอตอนออกดอกเป็นยังไงบ้างครับ
ออกดอกดีถามว่าทุเรียนเล็กเนี่ยออกดอกยากไหมมันค่อนข้างยากยากมากแต่ของเราเนี่ยออกแล้วออกเสมอด้วยออกเสมอรุ่นเดียวกันหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ความว่าออกเสมอนี่ก็หมายความว่ามันก็ต้องได้ผลผลิตเสมอเสมอกันทุกต้นเลยสิ
ใช่
ถ้าดูจากผลขนาดนี้แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยลองบอกสายพันธุ์เฉพาะหมอนทองสิครับว่า หนึ่งพัน ต้นเนี่ยออกมาเป็นผลเนี่ยสักกี่ผลต่อต้นครับ
ทุเรียนพันหมอนทองที่อายุยังไม่ถึงห้าปีเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไว้เยอะต้นมันจะโทรมลูกมันจะไม่สวยลูกมันจะแบบเล็กๆเราต้องไว้ให้มันพอดีแล้วเราคิดว่าต้นไหนที่กำลังต้นเขาไว้ได้เราก็อ่ะอาจจะโหลดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ถ้าต้นไหนกำลังต้นที่เรามองดูแล้วอ่ะมันไม่โอเคเราก็ไอ้ลูกเล็กๆเราก็สอยทิ้งไปดูตามกำลังต้นค่ะ
ครับถ้ากำลังต้นขนาดเนี้ยเราดูว่าต้นที่กำลังต้นดีสุดเนี่ยเราไว้สักกี่ผลต่อต้นครับ
อ่ะ ก็สามสิบกว่าเหมือนกันอาจถึงสี่สิบเลยนะ
สะ โอ้โหอัดแรงซะด้วยนะครับ
อัดแรงอัดแรงนี่ไงนี่ไง
อัดไปถึง <laughs> และถ้าต้นที่มันดูแล้วบางทีมันอยู่ในพื้นที่ที่ลมแรงบ้างอะไรที่ไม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 ่เข้าไปถึงบ้างอะไรเงี้ยเขาประมาณกี่ผลต่อต้นครับ
ก็ถ้าต้นเล็กสุดเลยบางทีก็ไม่ถึงสิบก็มีสิบกว่าก็ถึงยี่สิบเฉลี่ยประมาณอ่ะยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบเราปลูกสามต้นเนี่ยต้นหนึ่งก็มาได้ประมาณหกสิบกว่าลูก
อ๋อครับ
แล้วถามว่าการที่เราปลูกสามต้นเนี่ย ช่วงเนี้ยปีปีที่ผ่านมาในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
ความชื้นเนี่ยมันบางทีมันเจอลมเจอความร้อนเจออะไรมาเนี่ยของเราเนี่ยพอปลูกสามต้นมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันคุมกันเออมันช่วย
อ๋อ
ดูแลกัน
ความชื้นใช่มาดูแลกันมันช่วยความชื้นในต้นด้วย
เหมือนพออยู่แล้วก็เหมือนกับต่างคนต่างดูแลร่มเงาให้กัน
อ่ะ ใช่
ถูกไหมครับความชื้นก็ถือว่าขยายขึ้น
ใช่ใช่ แล้วถามว่าการออกดอกเนี่ยอย่างบางคนเขาปลูกใช่ไหมคะเขาก็กลัวว่าสามต้นหรือสองต้นเนี่ยมันจะออกดอกพร้อมกันไหม
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันออกพร้อมกันมีน้อยมากที่ว่าไม่พร้อมต้นไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นต้นเล็กกว่าเขาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมพร้อมกันเสมอ
แล้วตอนนี้หมอนทองรู้แล้วนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับอย่างต่ำๆก็ยี่สิบผลต่อต้น
ค่ะ สิบลูกค่ะ
สิบลูกนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาจริงๆถือว่าตั้งใจเลยขนาดทุเรียนสาวถูกไหมครับแต่ด้วยความห่วงใยเพราะเราก็มั่นใจในการสะสมอาหารของเขาถูกไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ มั่นใจโดยว่าเราให้น้ำเราเรา control หลายๆอย่างอะค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเพราะปกติเนี่ยอย่างทุเรียนสาวเนี่ยทุเรียนสี่ปีสามปีกว่าสี่ปีเนี่ยช่วงที่ออกดอกออกผลปีแรกเนี่ยเขาจะมันจะเป็นโบ้เป็นเข้แล้วเป็นน้ำใหญ่น้ำถี่น้ำห่างแต่ของเราเนี่ยปีเนี้ย เราว่านะ เราให้เลยเนี่ยให้เลยว่ามาจากตัวนี้เพราะว่ามันสะอาดแล้วผิวมันดี ผิวมันดีแล้วก็หนามมันหยี ลูกมันสวย
นี่ก็ถือว่าความสุขของชาวสวนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนสาวถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้องหญิงครับในมุมของน้องหญิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้องหญิงมองว่าสิ่งที่เอ้ยแหม
เรา เออ
เนี่ยพอบอกทุเรียนสาวนะครับ
เออ เออ
ก็ทำให้เห็นความสาวสดของเธอ
เออ
เจ้าของสวนที่สวยงามอย่างนี้ดูแลรักษาทุเรียนได้สวยงามอย่างนี้น้องหญิง
ค่ะ
อยากจะถามเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อยากจะถามเคล็ดลับนะคะว่าเอ่อเวลาที่พี่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยค่ะ ในการใช้เนี่ยมากน้อยหรือว่าถี่แค่ไหนคะ ในการที่จะดูแลส็วนได้สวยขนาดนี้
ก ถามว่าถามว่ามากน้อยตามถี่ไหมก็ตามรอบตามรอบของปกติที่เราฉีดทุเรียนก็อาจจะช่วงระยะว่าช่วงพีคอะไรก็อาจจะเจ็ดวันถ้าเรื่องปกติก็สิบวันสิบสองวันสิบห้าวันอะไรแบบเนี้ยก็ดูตามใบ
ค่ะ
ดูตามความต้องการเอาเอาเอาของสวนเป็นหลักแต่ทุกครั้งที่ ที่ใส่ที่ฉีดที่ต้องใส่คู่หูไปตลอดค่ะ
เวลาที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช่ไหมคะ มันก็จะลดในการใช้ยาตัวอื่นๆไปนะคะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยหญิงมองว่าครอบคลุมนะคะ หลังจากที่เราได้มาลองใช้ตัวนี้ค่ะ ทั้งสองตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันลดต้นทุนไปเยอะไหมคะ
ก็คือ บางตัวที่เมื่อก่อนที่เราต้องใส่ใส่หลายอย่างพวกที่เนี่ยแต่อันเนี้ยมันมันรวมแล้วมัน mix รวมมาแล้วไง
อืม
พอมัน mix มารวมมาแล้วเราก็แทบไม่ได้ใช้ตัวอื่น
จากที่เราเคยจ่ายก่อนหน้านี้อะสมมุติประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากที่เราได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์จาก World Plant นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันลดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประหยัดประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้น ประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายของพี่มันก็มากขึ้นเพราะว่า ส่วนสี่ปีของเนี่ยสี่ปีกว่ามันมาเพิ่มใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แต่เราจะได้เงินเพิ่มขึ้น
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าลดต้นทุน
<laughs> ใช่แล้วต้น
นะคะ พอลดต้นทุนแล้วผลิตภัณฑ์ดีเนี่ยทำให้ผลผลิตดี ขายก็ได้กำไร
ครับก็ถือว่าประสบการณ์เก่าครับเธอก็บอกว่าอย่างน้อยที่สุดคือเมื่อมาสร้างสวนใหม่ได้กำไรจากสวนเดิมของเธอที่อายุสิบเอ็ดปีนะครับนั่นสองร้อยกว่าต้นนะครับเธอบอกว่านำตรงนั้นมาใช้ตรงนี้แต่ก็หมายความว่าใช้ประสบการณ์ความรู้โน้ตฮาวดั้งเดิมเอามาใช้กับสวนนี้เธอบอกว่ามันก็ลดกว่าเดิมอ่ะคือสรุปง่ายๆว่ามันลดเพราะอะไรสวนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นพันต้นถูกไหมครับ
โอ้
ค่ะ
จากแค่สองร้อยกว่าต้นถูกไหม
สองร้อยต้นค่ะ
เออ
เธอก็กลับมาที่นี่เธอบอกว่าลดไปอย่างที่เรียกกันว่าทำให้เธอนั้นภูมิใจกับผลผลิตที่ได้มา
ภูมิใจมาก
ที่สำคัญก็คือความภูมิใจตรงนี้มีครับสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำการเกษตรต่อไปเนี่ยครับก็อย่างน้อยก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับ
ใช
ที่จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำการเกษตรเพราะบางคนการเกษตรหลายคนครับขาดกำลังใจเรื่องนี้ถูกไหมครับว่ากำลังใจอะไรที่เป็นสำคัญก็คือ
่
ผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยในการเรื่องของการตอบโจทย์ที่จะได้เงินทองกลับเข้ามาถูกไหมครับดังนั้นสิ่งนี้ครับในฐานะที่พี่พรนะครับถือว่าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสาวในขนาดนี้นะครับส่วนทุเรียนอายุสิบเอ็ดปีนั้นเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะนั่นเป็นต้นแบบของเราถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เราอยากจะบอกเกษตรกรที่ทำทุเรียนสาวแล้วอยากจะมีกำลังใจทำต่อแล้วที่สำคัญคือเพิ่มความมั่นใจยังไงให้กับเกษตรกรครับเรียนเชิญพี่พรครับ
คือถามว่าการทำทุเรียนสาวว่าทำยากไหมทำยากการออกดอกก็ทำยากเขาจะเจอใบอ่อนกันเยอะใช่ไหมทุเรียนหลุดร่วงทุเรียน เจอใบอ่อน รุ่นนี้ร่วงรุ่นใหญ่ร่วงรุ่นเล็กร่วงสวนเราไม่เจอเลยคือถามว่าดีมากอะปีนี้ผลผลิตของเราถือว่าค่อนข้างโอเคดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา
โอ้ความภูมิใจกำลังใจที่จะให้เกษตรกรทั่วประเทศนะครับได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีก็ช่วยเสริมบารมีของเจ้าของสวนทั้งเธอมีความสุขนะครับสวยสาวขึ้นอย่างที่เรียกกันว่ามีความสุขจริงๆน้องหญิงครับในฐานะที่เป็น brand ambassador
ค่ะ
บางทีผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้นะครับก็จะมีหลากหลายที่จะทำขึ้นมาเพื่อจะมาให้ชาวสวน ที่กำลังหมดกำลังใจแล้วทำลอกเลียนมากำลังใจที่กำลังจะเดินทางต่อไปทางการเกษตรเขาก็จะเสียหายเป็นอย่างไรครับน้องหญิงครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหญิงเองก็มีความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์นะคะหรือว่าจะเป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์และวันนี้ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะทำให้เกษตรกรทั่วประเทศไทยรวมถึงณสวนแห่งนี้นะคะมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราและที่สำคัญนะคะนอกจากความมั่นใจที่เราจะนำมาให้กับเกษตรกรแล้วนะคะเรายังมีความใส่ใจเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นอินทรีย์เพราะฉะนั้นปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผลผลิตของท่านเจ้าของสวนรวมถึงสิ่งแวดล้อมและบางท่านนะคะที่ทำสวนอยู่รู้สึกว่ามันกำลังจะไปไม่ได้ไปไม่รอดรู้สึกหมดกำลังใจลองหันกลับมาดูผลิตภัณฑ์ของเราค่ะรับรองว่าคู่มหัศจรรย์และสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะช่วยให้ทุกคนมีกำลังใจและมีความภูมิใจได้อย่างเจ้าของสวนแห่งนี้แน่นอนค่ะ
โอ้โหนั่นคือความมั่นใจภูมิใจและเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทั่วประเทศว่าสิ่งเหล่านี้นะครับอย่าได้ลอกเลียนแบบที่สำคัญเมื่อลอกเลียนแบบแล้วทำให้กำลังใจของเกษตรกรลดถอยลงไปวันนี้มิสเตอร์เกษตรนะครับ brand ambassador และเจ้าของสวนทุเรียนสาวแห่งนี้ขอขอบคุณทุกดวงใจที่จะก้าวพลอยพร้อมๆกันกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่วันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ช่วยเหลือชาวสวนทุกถิ่นทั่วไทยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ